สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับแม่น้องซันนะคะ คลิปนี้แม่น้องซันก็จะพามาดูบ้านตัวอย่างค่ะ ที่มีปัญหาปลวกกวนใจนะคะ จึงต้องทำการรื้อแผ่นพื้นและ คานออกทั้งหมดเลยนะคะ ตัวคานบ้านนะคะมีปัญหาเรื่องปลวกแทะนะคะ ส่วนตัวตรงนะคะ ก็มีปัญหาน็อตเป็นสนิมค่ะทำให้น็อตขาด ไปหลายตัวเลยค่ะ วิธีการแก้ปัญหานะคะ ช่างก็ได้ทำการ รื้อแผ่นไม้แล้วก็คานบ้านตรงบ้านออกทั้งหมดเลยนะคะ โดยจะทำการเปลี่ยน คานไม้เป็นคานเหล็กค่ะ ส่วนแผ่นพื้นนะคะก็จะใช้แผ่นพื้นดูร่าบอร์ดของ โกลบอลเฮาส์นะคะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการเก็บรายละเอียดด้านข้างนะคะ ส่วนขั้นตอนการปูพื้นนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูที่คลิปก่อนได้เลยค่ะ นี่เป็นขั้นตอนการเก็บรายละเอียดตรงทางขึ้นบันไดค่ะ โดยเราใช้ปูนนะคะ โบกปิดค่ะ แล้วก็จะใช้ฟองน้ำเช็ดนะคะ เช็ดทำความสะอาดค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าพื้นที่บ้านหลังนี้นะคะ ขนาด 52 ตารางเมตรนะคะ ใช้เหล็กไปกี่เส้นและก็ใช้แผ่น ดูร่าบอร์ดไปกี่แผ่นค่ะ เริ่มจากตัวคานด้านล่างนะคะ ช่างก็จะใช้เหล็กกล่องขนาด 2 คูณ 4 นิ้วค่ะ ความหนา 1.8 มิลนะคะ ใช้ไปทั้งหมด 24 เส้นค่ะ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดด้านข้างนะคะ เราใช้แผ่น ดูร่าบอร์ดนะคะ ตัดเป็นแผ่นเล็กๆค่ะ ปิดตรง รอยต่อช่องว่างระหว่าง พื้นด้านข้างกับผนังบ้านนะคะ ส่วนพื้นดูร่าบอร์ดนะคะ ใช้ไปทั้งหมด 16 แผ่นค่ะ ราคาต่อแผ่นนะคะ แผ่นละ 670 บาทค่ะ ราคาเหล็กนะคะ เป็นเหล็กกล่องขนาด 2 คูณ 4 นิ้วนะคะ ความหนา 1.8 มิล ราคาเส้นละ 755 บาทค่ะ ใช้ไป 24 เส้นนะคะ รวมค่าเหล็กนะคะ 18,120 บาทค่ะ ส่วนแผ่นพื้นนะคะ ใช้ไป ทั้งหมด 16 แผ่นค่ะ แผ่นละ 670 บาทนะคะ รวมทั้งหมด 10,720 บาทค่ะ รวมค่าเหล็กและก็ค่าแผ่นพื้นนะคะ 28,840 บาทค่ะ ส่วนราคาค่าแรงช่างค่ะ ช่างก็จะคิดอยู่ที่ตารางเมตรละ 350 บาทค่ะ รวมค่าแรงและค่าอุปกรณ์ในการเปลี่ยนแผ่นพื้นบ้านหลังนี้นะคะ จะอยู่ที่ 50,000 บาทค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ